เอา
สวัสดีครับ
ก็จะเป็นเค้กที่
พี่แดงเอาเค้กไปก็แล้วกัน
เอาละ
เออก็รำไม่ได้รำเขาบอกเขาเสียดายเขาไม่ได้มา
สีเหมือน
ยิงไปก็ไม่รับสายก็ส่งน้ำหน้าแล้วนี่
เป็นชุดเอ้ยสีเขียวมันชุดนางรำเลยนะฮะ
เอาสุดเอาสีมานางร
อ๋อ
เค้กก็เขียวเหมือนนางรำเนาะไม้ก็เขียว
ำกำลังเอาพี่น้องเรามาอยู่ ไทยบ้านนอกมาเร็ว
ไทยบ้านนอก
ผมกำลังปาดเค้กนะผมนะ
เรามาหาเรา
แอดมินแอดมินไม่ต้องให้นุนะ
ให้ลูกกินมะพร้าวก็พอ
เอามะพร้าวให้นุ
ไม่ต้องกินเค้กกินมะพร้าว
แค่นั้นพอแล้วนุเอาแล้วจองแล้ว
ผู้ชายกินไม่ได้ใช่ไหมผลไม้เค้กอ่ะพอกินแล้วอ้วนไม่หล่อ
ขายให้พร้อมคือต้องทุบกล้องแล้ว
จะให้ยายเอาใส่ตัวนี้ให้ยายดีกว่า
ลงเฟซสีไม้ได้เห็น
กูน่าคือเลือกแท้
เฟซให้นะผม เห็นอู่คำ
ไปแล้วเด้อมันนี้
อุ้ยปาดเอาจากของไงกูมูอีกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเค้กเสร็จเดี๋ยวเรา
ป้าไม่เป็น
อันนี้
ไว้
อันนี้ก็โทยนะ
โอ้โหมีจ้วง
ทาสวยๆมา
เอาไปแล้วนะ
มีจ้วงมีจ้วง
ไม่เชื่อกัน
ไม่แย่งมาเด้อ
โอ้โหนี่นะครับ
เพื่อจะเศร้าเสียนี่นะมันขี้ร้ายสิ
อ่า
โอ้โหมันเป็นแผนของป้าซอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะนี่ดูนะครับ
เอาสอง
นี่แหมป้าซอ
เอาไปสองคน
หนูอยากกิน
อันนี้เอาเอาไปหลานพอเลย อันอันนี้อันนี้ให้เจ้าคุณกับ
อ๋อเจ้าคุณนะครับ
อันนี้
โอ้โห
อันนี้ของเจ้าคุณกับบ้านบ้านพี่แดงอ่ะ
โอ้โหนี่นะหมดพอดีอ่า
เอาไปให้ให้เด็กๆซอด้วยอะไรลูกเอาไปทั้งอันนี้ก็ได้วะเฮ้ย
เออก็ยกไปที่ทั้งอัน
ไปเลยไปเลย
อ่ายกไปเลย
แน่
ปาดนี่ก็ได้แบ่งอีกซี่นี่ไหมผู้ใดบ่ทันกินเด้อดิ
อ่ะ
โอ้เสือน้อย
หน้ามันไม่มีอ่ะ
หน้าไม่มีหน้ามันอยู่ข้างล่างนี่
ไม่อย่างนี้น้อยบ่นะ
เออหน้าอยู่ข้างล่าง
หน้ามันไม่มี
อ่า
บ่มีผู้อยากเราละปาดให้
ผมก็ไม่ถูกครับ ไม่ได้เลยสักใบ
เออไม่ได้เลยนะครับโอ้โห
ไม่เอาผมไม่กิน
เอาไม่ต้น
ไม่กินครับ
อ่า
ไป
อ่า
ผมกินไม่ได้
อ่ะไปพี่แดง
โยเอาแม่ตอนหนึงน้อยหนึงหั่นขอน้ำ
เอาไปเอาไป
อย่าชอน้อยหนึงนะเอาบิ้งกับบิ้งน้อยไปพอ
เอาไปพอแล้วหมดพอดีเลยไปให้เด็กๆหมดพอดีเลยไม่ได้กินแล้ว
ไม่ได้กินเลยโอ้โห
ไม่มีแล้ว
งั้นเอาเอาเค้กไปเอาตังค์มา โอเคไหม
โอ้ดีนะเนี่ย
อ่าเอาเค้กไปเอาตังค์มา เออ
ขอทานนี่บ่คือ
อะไรจ้ะ
นี่นะครับ เอฟ ซี นะโอ้อะไรอ่ะมึงกินไปดิกินไปเลยกินไปเถอะกินไปเถอะ
เอาพี่แดงเอา
ไม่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 เอาเอากินเลยทำไมอ่ะเอาเลย
แล้วกินมาเลยดอก
ขนมไม่เท่าไหร่หรอกนะ โอ้โห
ไว้เฮ็ดยามเช้าเอาผักหวาน
โอ้โหนะครับ
มันมีไข่มันแดง
อร่อย
อร่อย
เนาะ นี่นะครับเอฟ
อร่อย
ซี นะครับ โอ้โห มาดูนะครับ เอา เอาเค้กไปนะ เอาตังมานะครับเนาะ
ฮะ
อร่อย อร่อย
เอาไม่เอา
<laughs> หาเลย หาเลยเหรอ
เอาทั้งหมดเอาทั้งหมดพี่แดง
โอ้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
เมื่อไหร่พี่แดงจะวันเกิดพี่แดงมั่งล่ะ
อะ
อืม
วันเกิดผมก็จัดทั้งประเทศนะครับเนาะ
โอ
โอ้ย
้
เขาจัดทั้งประเทศ
เหรอ
อืม
อา
รอวันเกิดพี่แดงหน่อยพี่
ไม่ เขาจัดกันทั้งประเทศ ผมไม่มีงบน่ะสิ
อืม ฮะ
งบประมาณยังไม่มีนะครับเนาะ
กินน้ำเดี๋ยวเสือ
อา ต้องอดทน
กินน้ำเดี๋ยว
อย่างมีความสุขนะฮะผมก็เหมาคนเดียวเพราะว่าสิ่งที่ผมชอบคือเค้กนะฮะ
โอ้ เค้กเลยเหรอโอ้โฮนี่นะครับเอฟ
ฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมก็จะไม่สนใจ
ซี
วางสิครับผม
วางสิเลือกเอา
วางสิผมรอคุณวางอยู่เนี่ย
อา นี่ นี่ขนาดเงินเขายังไม่เอาอะ เขาจะเอาเค้กอย่างเดียว เขาจ้องเอาเค้กเลยอะนะตังค์ไม่เอานะโอ้โฮ
ของชอบคือเค้กนะครับ
นี่นะครับเนาะ
มากินด้วยกัน
เขาบอกไม่รำวันนี้ เอาเค้กอย่างเดียวเนาะ
เค้กอย่างเดียว
โอเคแล้วนะครับเนาะ
พอรู้ว่าค่ารำห้าร้อยเท่านั้นแหละเขาบอกเขาเสียดายเลยทีนี้
โอ้โฮเสียดายเลยเหรอ
อืม
อ๋อนึกว่า
สมน้ำหน้า
สองร้อย นะ
อืม
ฟังแน่ขอยเบา
ครับเนาะโอ้โฮ นะ เสียดายมากนะครับ
แขนเค้กเลยนะคะ
แขนเค้กเลยอะ โอ้โฮ ถึงกับ
แขนเค้กเลยเห็นบ่
สะอึกเลยว่างั้นเถอะ โอ
ท่านเจ้าก็อยากล่าม
เสีย้ก็
นี่นะครับ
หลาย
ไปซื้อน้ำซื้อน้ำมาเลี้ยงก็ได้
เอฟ ซี
เนาะ
อ๋อ ใช่ไหม
ใครซื้อมาเลี้ยง
ไม่มีตังค์
เออ
ไม่มีตังค์เลย
ไม่
งวดนี้ก็ไม่ ไม่โดนด้วยเนาะ จบเลย
จบเลย
จบ
ซื้อหวยก็ไม่ถูก
ไม่ถูกอีกจบเลย
เนาะไม่ถูกก็ช่างแล้วค่อยจะได้ลำแล้ว
อ๋อ
ได้คืนแล้วพี่แดงเอ้ยได้คืนแล้ว
ได้รำ ถือว่าได้ได้ค่า
โอ้
ได้
ค่าถูกรางวัลแล้วอืม
เอ้ยถูกแล้ว
เหรอ
เท่ากับถูกหวยเลยนะ
โอ้นี่นะครับเนาะเอฟ
อืมใช่ไหมหักทุนแล้วเนาะ
ซี นะครับ อ๋อ
ถึงถูกรางวัลหักทุนแล้วก็ได้เท่านี้แหละอืม
อ้อ
อิ่มแล้ว
นะครับ บรรยากาศ
กินเยอะเดี๋ยวพันคอ
อื้อฮือ
มาจอยน้ำไม่ยากหน่อยมาจอย น้ำอ่ะ
น้ำอะไรก็ได้บอกเขาของแพงๆอย่างนี้สิ
ก็นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ
เอาอะไรก็ได้ที่แพงๆ
สุดยอดแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ ดูบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับเนาะ นี่ก็ เงียบ ๆ นะครับ เราก็ครึกครื้นกันได้นะครับเนาะ ทำคอนเทนต์แล้วก็รำกันไปนะ วันนี้งานวันเกิดของ แอดชัยหรือเปล่านะครับเนาะ ยังไม่แน่ใจ นี่นะดูบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี อา
อ่าขอบคุณมากๆจ้าเป็นซื้อซอย
อ่ะ นี่นะครับเนาะ
กับข้าวกับข้าวกับข้าวมาแล้วจากกับข้าว มาด้วยจ้ามีหลายอย่างหลายอันหลายแนวจากกับข้าวกับข้าว เลือกเอาเด้อจ้า ต้มก้อยแกง เลือกเอาป้าเอ้ย
อ่ะบรรยากาศนะครับ
เรียกมาได้กับข้าว ผักพริกสดผักบัวผักหอม เลือกเอาจ้าเลือกเอา
โอ้ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ
บ่นอะไรคะ สีแดงพลาด
อืม
สีแดงพลาดห้าร้อย
อย่างแรงว่างั้น เดี๋ยว เดี๋ยวเอาข้าวหน่อยนะป้าสอนะ
เอาเลยนะหม้อใหญ่น่ะ มาแล้วอีก
อ่า
ไปไหนมาพี่แดงอ่ะ
ไปตลาดนะครับ ไปซื้อกับข้าว
อ้าว
ให้เตี้ย รู้สึกว่า
ไปตั้งแต่เช้า
เออ
เออไปก็ไม่ไม่บอกกันบ้างอ่ะ จะได้เอาไข่มาให้มั่ง
เหรอ
เอาไข่มาให้มั่งนั่นน่ะ
เขาบอกว่าสั่งสั่งมันต้องสั่งช่วงเช้านะ
อ่ะก็พี่แดง
ผมไม่ได้สั่ง
แต่เช้า
ฮะผมไม่รู้ ผมไม่ได้สั่งเขาไว้ นี่นะครับ เอฟ ซี นะ
ไข่เรียกไข่
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ ช่วง
ไป
ช่วงอ่า
ไข่พี่แดงก็ได้ไง
นี่นะฮะกำลังทำทำบ้านอยู่นะครับ นี่นะบรรยากาศนะครับ โอ้นี่นะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็คลิปนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ